กลัวรถนะ เออกลัวรถทำไมวะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ อุนาโนกลัวรถ ดูนะคะ น้องนาโนน้องบัวบานชื่นใจกลัวรถนะคะ
กลัวทำไมวะกลัวทำไมวะ
เสกขับรถนะคะแม่ โอ้ซิดบ่ สิทธิ์ขับรถรถไถ โอ้ เก่งดูนะคะ เด็กๆกลัวกันใหญ่เลยนะคะ เด็กๆตกใจ น้องฟานว่าเอาใจลูกสาว โอ้ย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 อีหลา
โอ้โห
ดูพี่บัวกับพ่อพี่บัวป่ะเนี่ย
กลัวรถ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  ชื่อหนึ่งกลัวรถบอก ชื่อหนึ่งกลัวรถมา
เอ๊ะ
กลัวรถทำไมวะกลัวรถทำไมวะ กลัวรถทำไมวะ
โอ้ดูบัวบาน บัวบานเป็นปีนเป็นลิงอีกแล้ว
โอ้
น้องเสกขับรถไถ เด็กๆกลัวกันใหญ่เลย ตื่นเต้นนะคะ เด็กๆตื่นเต้น
กลัวรถอะไรกลัวรถ
อุ้ยพ่อ ดูน้องบัวบานทำท่าอะไรน่ะ เป็นลิงแล้ว ระวังลมเด้อลูกบัวบานเอ้ย
No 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 ไอ้ชื่อเหรอวะไอ้ชื่อเหรอวะ
ห้าวห้าวยัน ยันลูกไอ้พ่อมาเอาใจ พ่อมาอยู่เป็นเพื่อน
เออชื่อเหรอวะโอ้ยอยากมานั่งนี่โอ้นั่งโชว์นั่งโชว์ นั่งโชว์นั่งโชว์มาสูง เออเออ เออ
ดูพี่บัววงพ่อตีลังกา
เออเสียงดี เออ
พี่บัว
ดีใจดีใจ
เออเออ
ดีใจ ฮัลโหลดีใจป่ะ
เด็กๆน่ารักมากเลย
ดีใจเว้ยดีใจ ดีใจดีใจดีใจไอ้เจ้า
ห้าวห้าว
ดีใจเว้ยโอ้ย
พ่อเพิ่นนักได้พ่อลงลงลง ลงเลยพ่อหนูหนัก
ดีใจป่ะ ดีใจ ต้องทำพอ ดีใจว่ะ ดีใจ ดีใจ
มึงพี่บัวนะ นั่งท่าอะไร ทำแบบไหนก็ทำเป็นหมดเลย น้องบัวบานน่ารัก นั่งด้วยจะหลับด้วย เนี่ยแล้วจะหลับ
มาซุป
เฮ้ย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 พี่บัวเด้อพ่อ
หายตกใจยัง
เพิ่นเป็นห่วงผู้สาวเพิ่น
หายตกใจหรือยัง
หายแล้วอาสัน เอ๊ะอาสัน พี่ชื่นก็อยากให้โยกเจ้ากล้าเขาไม่โยกพี่ชื่นว่าพ่อ
ผมกล้าหรอก ชื่ออะไรสวย ดีสวย ชื่ออะไรสวย ชื่ออะไรสวย ชื่อนิสัยดี เนอะใช่ไหม
ชื่นใจเป็นสาวแล้วปีนี้นะคะดูเป็นสาว
จุ๊บจุ๊บ
โตเร็วมาก
จุ๊บจุ๊บเป็นเปล่า จุ๊บจุ๊บดิ
แต่ก่อนอยู่พัทยาก็ทำแบบนั้นเลยพ่อเขกบอกว่าให้จุ๊บจุ๊บแน่ก็ เฮ็ดอยู่ดิ แต่ก่อนน้องชื่นใจ
ดูขาดูขาเลยยังไง ขายกขึ้น
ดูพี่บัว ตาก็จะหลับ ดูทำตาเยิ้มๆพี่บัว บรรยากาศดี
ขึ้นขาหลังได้ยกขา
บัวบานทำตาเยิ้ม
ยกขาแม่ยกขาได้ยินบ่นี่ ไหนดูสิ
ยกทำไมเบิ้งหวยติ เบิ้งหวยติโอ้ใช่ปะ เห็นไหมคะไม่เห็นเหล็กยังโบ
ยกขานี่ด้วย ขายกขา ยกขายกขา
ไม่อยากยกไม่อยากยก
ยกได้ทุกขาแหละ
ชื่นใจอยากให้ยกอ้า' ยกแน่ยกแน่นี่มายกทั้งปีเบิ้ง <laughs> ยกทั้งปีเบิ้งของบ้าน
พี่ไปยกขาดิยกขายกขา ยกขา ยกขาแล้ว ชื่อยกขายกขายกขาลุกยกลุกเลย ดีดี
ดูพี่บัว ทำท่านี่นานแล้ว ตกใจรถ เอาเต้นเต้นเต้นกับพ่อดิ พ่อน่ารักมากนะคะอ้วนปุ๊บ พ่อให้เฮ็ดให้โยกแล้วพ่อนั่นให้เว้ย
เฮ้ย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 
ดีใจ
โอ้มีขาหลังด้วยชื่อ สุดยอด สุดยอดแล้วออท็อปด้วย เฮ้ยพี่บัวพี่บัว
เออระวังพี่บัวเด้อพ่อควานระวังเด้อเพิ่นห่วงผู้สาวเพิ่นเด้นั่น เพิ่นห่วงผู้สาวเด้พ่อควาน <laughs> เจ้ามาโยกผู้สาวข่อย ลูกสาวดีใจนะคะพ่อควานมาเอาใจ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อย่าให้ชายเพิ่มมาขี่คอเลย เอาวะ เอาวะ โอ๊ย โอ๊ย พี่บัว เป็นไงเนี่ย เป็นไงยืนทำตาโตๆนี่เลย
โอโซโอโซ โอโซพอแล้ว
เอานอนได้เปล่านอนได้เปล่า นอนได้หรือเปล่ามีทำตาโต
อย่ามาทับหนูเด้อพ่ออย่าทับหนูเด้อ พ่อพันอย่าไปทับเพิ่นเพิ่นนะ
ไม่หนักเราก็ยังจับไม่จับไม่ได้เนาะ แม่
<laughs> น้องสิใจบอกว่าเจ้าไม่โยกข่อยแน่พอหำข่อยก็อยากให้เจ้าโยกคือกัน
ไม่ดูตาไม่ตา ตาโต ลุกขึ้นทำไม
คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้เพียง ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องเพิ่มพูนด้วยจ้า
เยอะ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 
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
เยอะเยอะเยอะ